นี่คือสุดยอด AI ที่มันสั่งการ Google Sheet แบบอัตโนมัติ มันเข้าไปทำงานให้เราอัตโนมัติเลย คำนวณให้ด้วย เขียนโค้ดให้ด้วย โคตรเจ๋งเลย ทำให้เราทำงานง่ายสุดๆครับ มันชื่อว่า Tap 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 นะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจก็ไปดาวน์โหลดกันได้ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ยังไงฝากกดเซฟ กดแชร์ กดหัวใจคลิปนี้เอาไว้ด้วยครับ เริ่มต้นก่อนเลยครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลตัวอย่างที่ผม gen ขึ้นมาจาก AI นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ข้อมูลจริงนะครับ วิธีการทำคือผมเนี่ยอยากจะสรุปข้อมูลว่าในชื่อกับนามสกุลตรงเนี้ยข้อมูลมันซ้ำกันไหม ผมแค่กดสั่ง AI ตัวนี้ครับฟรึบ และผมก็พิมพ์มันขึ้นมาครับ พิมพ์ภาษาไทยด้วยนะ ในช่อง K ให้สรุปให้หน่อย โดยรวมชื่อและนามสกุล แล้วเช็คว่ามีข้อมูลซ้ำกันหรือไม่ ผมสั่งการมันแค่นี้ Enter ครับ สักครู่หนึ่งครับ มันกำลัง generate อยู่ ที่สำคัญตัวเนี้ยใช้งานฟรีด้วยนะ ระดับหนึ่งเลย มันก็จะ thinking อยู่ว่าทำงานยังไง ฉันจะช่วยสร้างข้อมูลสรุปในคอลัมน์ K ให้ โดยรวมชื่อนามสกุลพร้อมเช็คข้อมูลซ้ำให้นะ มันเข้าใจคำสั่งเราแล้ว จากข้อมูลยากๆครับ ถ้าทำเองเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งวัน แต่ตอนเนี้ยผมสามารถทำงานเสร็จได้ภายใน 2 นาทีเท่านั้นเอง มันสรุปให้ผมอีกด้วยนะ ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นเลข 1 ไม่มีข้อมูลซ้ำ เป็นเลข 2 มีซ้ำ2รายการ เลข 3 ซ้ำ3รายการนะครับ มันทำงานเป็นผลเป็น Data ทั้งหมด และนี่คือมันเขียนโค้ดให้แบบจริงจังเลยนะ ผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้จักโค้ดมันสักบรรทัดเลย โคตรง่ายเลย จริงๆ เทคนิค AI ยังมีอีกมากมายหลายเทคนิคนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจเรียนเพิ่มเติม ผมมีคลาสฟรีที่จะชวนเพื่อนๆเหล่า AI เนี่ยกูรูอีกมากกว่า 50 ท่านครับ ในงาน Thailand E-commerce Expo ครับ ซึ่งจัดวันที่ 15-16 สิงหาคมนี้ ถ้าคุณสนใจที่จะไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ยังไงคุณพิมพ์สนใจได้เลย แล้วยังไงเจอกันที่งานนะครับ